สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่โมก็จะมา พาน้องๆไปชมโลกไดโนเสาร์ของพี่มอสที่พี่มอสต่อเล่นเป็นของเล่นนะครับน้องๆ นี่เลยครับ เริ่มจากทางรถไฟ รถไฟก็จะขับเข้ามาในอุโมงค์นี้ น้องๆอยากรู้ใช่ไหมล่ะครับน้องๆว่า มีอะไรบ้าง ดูสิครับน้องๆ ในอุโมงค์เนี้ยน้องๆก็จะเห็นสเตโกซอรัสด้วยครับน้องๆ อุ้ยมันกำลังร้องด้วยนะครับน้องๆ ดูสิแล้ว เราเจอไดโนเสาร์อะไรก็ไม่รู้เหมือนนกกระจอกเทศเลย เอาตอนนี้เรากำลังอยู่ภาคอีสานนี่นา ว้าวอุ้ยตัวบึ้งครับทุกคน เราจะไปกันที่โซนต่อมา ว้าวไดโนเสาร์อะไรเนี่ยบินได้ด้วย ร้องเสียงหนวกหูครับ น้องๆ มาดูกัน อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย ดูสิครับน้องๆ มันเดินไปมามีเสียงน้ำด้วยครับน้องๆ งั้นเราจะ ไปกันต่อวะไดโนเสาร์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ดูสิครับน้องๆ เราจะ ตอนนี้เรากำลัง มาอยู่ที่ ถ้ำของ ไตรเซราทอปส์ ดูสิครับน้องๆ ลูกของไตรเซราทอปส์ ลูกของไตรเซราทอปส์อยู่ในถ้ำส่วนแม่มันน่าจะไปหาอาหารอยู่นะครับน้องๆ มันกำลังบ่นผู้บุกรุกอยู่นะครับมันกำลังบ่นเสียงดัง ดูสิครับตัวนี้มันร้องยังไงก็ไม่รู้ อุ้ยมันกำลังร้อง อุ้ยร้องอะไรของมันก็ไม่รู้เราจะเข้าป่าไปดูกัน ว้าวในป่าเนี่ย มีอะไรบ้างนะ เอา ดูสิครับน้องๆ พี่มอสทำไม่ค่อยเก่งเอาเลย อะไรนะ ดูสิครับน้องๆ ดูสิครับน้องๆมันสวยมาก เล่นอัลตราไวโอเลตใครรู้จักบ้าง นะครับ มีนกมาร้องด้วยตอนนี้เราออกมาข้างนอกดีกว่าครับ อุ๊ยดูสิเราเจอแม่ของมันแล้วครับน้องๆ ตอนนี้ เราเจอแล้ว ดูสิแม่มันก็คำรามเหมือนลูกมันเลยโอ้ ครับน้องๆ T-Rex Tyrannosaurus กำลังกินเนื้ออยู่ครับ ได้ดูสิครับน้องๆพี่มอเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ ร้องแปลกๆครับน้องๆ ดูสิ ไดโนเสาร์อะไรเนี่ย ว้าวครับน้องๆ ดูสิครับน้องๆเวียงโกซอรัสครับน้องๆเวียงโกซอรัสครับน้องๆ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง นี่ครับ ใครอยากเล่นนี่ ไดโนเสาร์ของพี่มอร้องได้มีตัวที่บีบ ไดโนเสาร์ของพี่มอร้องได้ อันนี้ก็ บางตัวก็เป็นเลโก้นะคะน้องๆ ก็มีรถไฟก็เอาไว้วิ่งนะครับ แล้วพี่ ก็มีแบบนี้ด้วย แบบที่บีบไม่ได้จะเป็น แบบแข็งๆเป็นแข็งปกแข็งกับหินเลยตอนนี้ก็ แบบขยับได้ ขยับบีบได้นะครับ แล้วพี่มอก็มีแบบนี้ด้วย ตลกตลกนะครับน้องๆแล้วพี่มอก็ คิดว่าก็สนุกดีนะครับน้องๆ ก็สนุก ดีเหมือนกันนะครับน้องๆแล้วดูนี่สิครับน้องๆ พี่มอสจะเปิดเสียงไดโนเสาร์ให้น้องๆฟังเวลาอยู่ในป่านะครับ และไดโนเสาร์มัน พี่มอสจะโชว์ให้อาหารไดโนเสาร์ พืช ให้ไดโนเสาร์ ดิฟโพโดคัส ชิฟ โพโดคัสให้อาหารมัน ดูดิครับน้องๆ นี่พี่หมอให้อาหารมันด้วย แล้วดูสิครับพี่หมอ ก็จะให้อาหารทีเล็กซ์ด้วยนะครับ นี่ครับน้องๆพี่มอสไปหยิบทีเล็กซ์มาแล้วดูซิทีเล็กซ์กินอะไร แหละมันไม่กินพืชมันกินเนื้องั้นพี่มอสจะเอาเนื้อให้มันกินละกัน นี่เนื้อสดๆใหม่ๆ เฮ้ยไดโนเสาร์เหรอ เลอด้วยครับน้องๆอะไรครับ
หนู จัดที่นอนยัง
พี่มอสจะเอาพืชให้มันกินนะครับ มันอ้วก
ทั้งวันไม่ขายไม่ทำอะไรมาทำอะไรกลางคืนเนี่ย
เอาเฟรนช์ฟรายให้มันกิน
เอ้ยอะไรไม่ทำก็เก็บได้แล้ว
พี่มอสเอาเฟรนช์ฟรายให้มันกินครับน้องๆ กัดมือ น่ารักครับน้องๆ เลอใส่กล้องไว้ครับน้องๆ
หมอไอ้กี้มาวัน1 นาที